ทุกปีผู้คนหลายล้านคนโดยไม่รู้ตัวเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเมื่ออาการต่างๆ เช่นความดันโลหิตสูงหรือหายใจไม่ออกปรากฏออกมาหลอดเลือดของพวกเขาอาจจะถูกอุดตันถึง 70% แล้ว นี่คือภัยเงียบที่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ซึ่งอาจทำให้เกิดดักหัวใจวายหรืออัมพาตแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออาหารที่คุณทานสามารถป้องกันอันตรายนี้ได้ลอง จินตนาการว่าคุณสามารถทำความสะอาดหลอดเลือด และรักษาหัวใจให้แข็งแรงได้เพียงแค่เปลี่ยนแปลงอาหารบางอย่างเท่านั้นติดตาม เพื่อค้นพบอาหาร 5 ชนิด ที่วิทยาศาสตร์กล่าวว่าสามารถช่วยปกป้อง หัวใจและชีวิตของคุณได้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ฮ่าฮ่า เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวม และหนึ่งในพื้นที่ที่มักถูกมองข้ามคือสุขภาพหัวใจของเราเมื่อเวลาผ่านไปหลอดเลือดของเรามักจะเริ่มแข็งตัวและสะสมคราบไขมัน ทำให้การไหลเวียนของเลือดเป็นไปได้ยากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดกับหัวใจ และเพิ่มความเสี่ยงของความดันโลหิตสูงอาการ เจ็บหน้าอกและในกรณีที่รุนแรงอาจเกิดการอุดตันที่อันตรายถึงชีวิต แต่ข่าวดีคือวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบอาหารที่น่าทึ่ง 5 ชนิด ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือทำความสะอาดหลอดเลือดของธรรมชาติ ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติในการต่อสู้กับปัญหานี้อาหารเหล่านี้ช่วยละลายคราบไขมันปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และรักษาหัวใจให้แข็งแรงติดตามเราต่อไป เพราะการเพิ่มอาหารเหล่านี้ลงในอาหารของคุณอาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพหัวใจของคุณให้ดีขึ้นและลดความเสี่ยงของปัญหาหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมาก สิ่งที่ทำให้อาหารเหล่านี้มีพลังมากคือพวกมันได้รับการสนับสนุน จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำความสะอาดหลอดเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลและปกป้องหัวใจจากความเสี่ยงของโรคด้วยการเปลี่ยนแปลงอาหารของคุณเพียงเล็กน้อยคุณก็สามารถทำขั้นตอนเชิงรุกเพื่อป้องกันโรคหัวใจ และแม้กระทั่งฟื้นฟูความเสียหายบางประการที่เกิดจากการสะสมของคราบไขมัน ท่ามกลางผู้คนที่ประสบปัญหาสุขภาพหัวใจการรู้ว่าแค่การเปลี่ยนแปลงในอาหารของเราอาจทำให้เกิดความแตกต่างได้เป็นเรื่องที่มีพลังมาก อาหารที่ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดนี้ไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการรักษาหัวใจให้แข็งแรง มันยังเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณ ด้วยการทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีที่สุด ส่วนที่ดีที่สุดคือคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาหารเสริมหรือยาราคาแพง เพราะธรรมชาติได้ให้ส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการรักษาสุขภาพหัวใจแก่เราแล้ว มาดูกันว่าอาหารเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตที่ดีต่อหัวใจของคุณได้อย่างไร 5. กระเทียมเครื่องทำความสะอาดหลอดเลือดตามธรรมชาติ ลองมาดูกันใกล้ๆกับอาหารที่อาจจะอยู่ในครัวของคุณอยู่แล้ว กระเทียมถึงแม้ว่ากระเทียมจะได้รับการยกย่องในเรื่องรสชาติที่อร่อย แต่กระเทียมยังถูกใช้เป็นยาธรรมชาติมานานหลายศตวรรษ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่น่าทึ่งวันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้พิสูจน์หลายข้อเรียกร้องของกระเทียม โดยเฉพาะในด้านการสนับสนุนสุขภาพหัวใจกระเทียมโดดเด่น เป็นหนึ่งในอาหารที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้หลอดเลือดของคุณสะอาด และทำงานได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยสารประกอบที่ทรงพลังที่เรียกว่า อะลิซิน อะลิซินมีบทบาทสำคัญในความสามารถของกระเทียมในการปกป้องหัวใจหนึ่งในกลไกสำคัญของมันคือการลดคอเลสเตอรอล LDL ซึ่งมักเรียกว่าคอเลสเตอรอลเลว คอเลสเตอรอลชนิดนี้สามารถสะสมในหลอดเลือดของคุณ และนำไปสู่การอุดตันและโรคหัวใจกระเทียมยังช่วยป้องกันการสะสมของแคลเซียมในผนังหลอดเลือด ซึ่งลดความเสี่ยงของหลอดเลือดแข็งนอกจากนี้มันยังช่วยลดความดันโลหิต และทำให้เลือดบางลง ซึ่งสามารถป้องกันการเกิดลิ่มเลือดที่อันตรายได้การวิเคราะห์เมตาที่จัดทำในปี 2016 ซึ่งรวมข้อมูลจากการทดลองทางคลินิก 39 รายการพบว่ากระเทียมสามารถ ลดคอเลสเตอรอลรวมได้ 17 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และลดคอเลสเตอรอล LDL ได้ 9 มิลลิกรัม ต่อเดซิลิตรผลลัพธ์เหล่านี้เทียบเท่ากับยาสตาตินบางตัวที่มักได้รับการสั่งจ่ายเพื่อช่วยลดคอเลสเตอรอล แต่ประโยชน์ของกระเทียมไม่ได้จบแค่นั้น การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารโภชนาการเผยให้เห็นว่าสารสกัดกระเทียมอายุเอสามารถลดคราบไขมันในหลอดเลือดได้ถึง 80% ในผู้ที่มีโรคหัวใจอยู่แล้ว การศึกษาอีกฉบับในปี 2019 ยืนยันว่าการเสริมกระเทียมช่วยลดความดันโลหิตซิสโตลิกลง 8 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งคล้ายกับผลของยาลดความดันโลหิตบางตัว เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากกระเทียมสิ่งสำคัญ คือการทานกระเทียมสดการบดกระเทียมและทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที จะช่วยกระตุ้นอะลิซิน ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องหัวใจของมันหากกระเทียมสด ไม่ใช่ทางเลือกของคุณสารสกัดกระเทียมอายุสามารถเป็นทางเลือกที่ดีแม้ว่าการทำอาหารกระเทียมจะลดปริมาณอะลิซินลงแต่กระเทียมยังคงมีคุณสมบัติในการปกป้องหัวใจหลายอย่าง ดังนั้นคุณสามารถนำมันมาปรุงในมื้ออาหารได้ตามต้องการ 4. วอลนัทตัวบล็อกคอเลสเตอรอลวอลนัทมักถูกพิจารณาว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดีสำหรับสุขภาพหัวใจ และก็เป็นเหตุผลที่ดีอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นอย่างกรดไขมันโอเมก้า-3สารต้านอนุมูลอิสระ และเส้นใยวอลนัท ให้ประโยชน์หลายประการสำหรับระบบหลอดเลือดของคุณส่วนประกอบที่มีพลังเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อลดการสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือดของคุณทำให้หลอดเลือดของคุณยังคงยืดหยุ่น และมีสุขภาพดีการทานวอลนัทอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดคอเลสเตอรอล LDL ที่เรียกกันว่าคอเลสเตอรอลเลว เพิ่มคอเลสเตอรอล HDL ที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลดี ลดการอักเสบในหลอดเลือด และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาหลอดเลือดให้ยังคงไหลเวียนได้ดีและป้องกันการอุดตัน การศึกษาหนึ่งในปี 2021 ที่เผยแพร่ในวารสาร Circulation ได้ให้หลักฐาน ที่น่าสนใจเกี่ยวกับประโยชน์ของวอลนัทในการดูแลสุขภาพหัวใจการวิจัยพบว่าการบริโภควอลนัทเพียงครึ่งงอถ้วยต่อวันเป็นเวลา 2 ปีทำให้ระดับคอเลสเตอรอล LDL ลดลง 4.3 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งช่วยปรับปรุงสุขภาพหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงในอาหารนี้ยังลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ถึง 15% การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารโภชนาการยังพบว่าผู้ที่บริโภควอลนัทเป็นประจำมีความยืดหยุ่นของหลอดเลือดมากขึ้นถึง 55% เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ทานวอลนัท ซึ่งความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้นนี้อาจหมายถึงหัวใจที่แข็งแรงขึ้น พร้อมกับความเสี่ยงที่ต่ำกว่าของการเกิดหัวใจวายและอัมพาตถึง 30% เพื่อให้ได้รับประโยชน์เหล่านี้คุณควรกินวอลนัทดิบประมาณ 28 กรัม ประมาณมือหนึ่ง ทุกวันคุณสามารถเพิ่มมันลงในข้าวโอ๊ต โยเกิร์ต หรือสลัดเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือหลีกเลี่ยงวอลนัทที่มีการใส่เกลือหรือเคลือบน้ำตาล เพราะน้ำตาลและเกลือที่เติมลงไปอาจลดประโยชน์ ในการดูแลสุขภาพหัวใจลงได้ควรเลือกวอลนัทดิบแทน เพื่อให้ได้รับประโยชน์ทางโภชนาการเต็มที่และดูแลหัวใจของคุณอย่างเหมาะสม 3. ทับทิม สารขจัดพิษในหลอดเลือดทับทิมมักถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ดีต่อหัวใจ และมันก็ไม่ยากที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรผลไม้สดสีสดนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประโยชน์หลายอย่างต่อระบบหลอดเลือดของคุณสารต้านอนุมูลอิสระ ในทับทิมทำงานได้หลายทางที่มีพลังเช่นป้องกัน ไม่ให้คอเลสเตอรอลติดอยู่ที่ผนังหลอดเลือดเพิ่มระดับไนตริกออกไซด์โนที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและลดการเกิดออกซิเดชันของ LDL กระบวนการนี้ช่วยหยุดคอเลสเตอรอลไม่ให้กลายเป็นคราบเหนียวที่อาจทำให้หลอดเลือดตัน และส่งผลต่อสุขภาพหัวใจ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับคุณสมบัติในการปกป้องหัวใจของทับทิม การศึกษาในปี 2004 ที่ตีพิมพ์ใน Clinical Nutrition ได้แสดงให้เห็นว่าการดื่มน้ำทับทิม 8 ออนซ์ทุกวัน เป็นระยะเวลา 1 ปีสามารถลดการสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือดได้ถึง 30% ซึ่งถือเป็นการค้นพบที่สำคัญในการเข้าใจว่าทับทิมสามารถช่วยป้องกันปัญหา หัวใจได้อย่างไรล่าสุดในปี 2017 การศึกษาใน Pharmacological Research แสดงให้เห็นว่าสารสกัด จากทับทิมสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้มากถึง 177% ในผู้ที่มีโรคหัวใจการปรับปรุงนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อการทำงาน หานอของหัวใจและสุขภาพโดยรวมนอกจากนี้การศึกษารวมในปี 2019 ยังพบว่าการดื่มน้ำทับทิมสามารถลดความดันโลหิตซิสโตลิกได้ถึง 4.96 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญ เพื่อรับประโยชน์จากทับทิมที่ดีต่อหัวใจเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือต้องเลือกน้ำทับทิม 100% ที่ไม่มีการเติมน้ำตาลคุณยังสามารถรับประทานผลทับทิมสดได้หรือจะนำเมล็ดทับทิมมาปั่นเป็นสมูทตี้เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ การนำทับทิมมาเป็นส่วนหนึ่งของการรับประทานอาหารในแต่ละวันเป็นวิธีที่ง่ายและอร่อยในการดูแลหัวใจและสุขภาพโดยรวมของคุณ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน 2. อะโวคาโดไขมันดีต่อหัวใจอะโวคาโดเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย มอบประโยชน์ที่ดีต่อหัวใจหลายประการหนึ่งในเหตุผลที่อะโวคาโดมีประโยชน์ต่อระบบหลอดเลือดของคุณคือมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในปริมาณสูงไขมันดีเหล่านี้สำคัญในการลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี LDL ลดการอักเสบในหลอดเลือดและช่วยให้หลอดเลือดของคุณยืดหยุ่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพหัวใจที่ดีที่สุดแต่อะโวคาโดยังมีประโยชน์มากกว่านั้น มันอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการควบคุมความดันโลหิต และไฟเบอร์ ซึ่งสามารถจับ กับคอเลสเตอรอลและช่วยขจัดมันออกจากร่างกาย จึงช่วยปกป้องหลอดเลือดของคุณได้อย่างต่อเนื่อง การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันผลกระทบที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ จากอะโวคาโดการศึกษาหนึ่งในปี 2015 ที่ตีพิมพ์ใน Journal of the American Heart Association พบว่าการกินอะโวคาโดเพียงหนึ่งลูกต่อวันสามารถลดคอเลสเตอรอล LDL ได้ถึง 13.5 มิลลิกรัมเดซิลิตรซึ่งแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่น่าประทับใจต่อระดับคอเลสเตอรอล จากการศึกษาในปี 2022 ในวารสารเดียวกันยังพบว่าการบริโภคอะโวคาโด 2 ครั้งต่อสัปดาห์ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ถึง 21%การค้นพบเหล่านี้เน้นย้ำว่าการรวมอะโวคาโดในมื้ออาหารของคุณเป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการ ปรับปรุงสุขภาพหัวใจ และลดความเสี่ยงจากปัญหาหัวใจ การนำอะโวคาโดเข้ามาในมื้ออาหารของคุณเป็นเรื่องง่าย และอร่อยคุณสามารถทาอะโวคาโดลงบนขนมปังโฮลเกรนสำหรับมื้อเช้าที่เต็มไปด้วยสารอาหาร ใส่ชิ้นอะโวคาโดลงในสลัดเพื่อเพิ่มความครีมมี่หรือปั่นเป็นสมูทตี้เพื่อเพิ่มพลังงานที่ดีต่อหัวใจเนื้อครีมนีมและไขมันดีในอะโวคาโดไม่เพียงแต่ให้พลังงานที่ยาวนานแต่ยังช่วยสนับสนุนสุขภาพหัวใจของคุณ โดยการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลไม่ว่าคุณจะรับประทานมันเองหรือเพิ่มในมื้ออาหารอะโวคาโดคือซูเปอร์สตาร์ที่ดีต่อหัวใจที่คุณสามารถเพลิดเพลินได้ทุกวัน 1. บีทรูทตัวกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บีทรูทเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุขภาพหัวใจ เนื่องจากมีสารไนเตรต ในปริมาณสูงสารประกอบธรรมชาติเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงการทำงานของหัวใจ โดยช่วยขยายหลอดเลือดลดความดันโลหิต และเพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจนไปทั่วร่างกายเมื่อบริโภคบีทรูทจะเพิ่มระดับไนตริกออกไซด์ NO ซึ่งช่วยผ่อนคลายและขยายหลอดเลือดแดง จึงลดความเครียดที่หัวใจ และป้องกันการสะสมของคราบพลัคที่อาจเกิดขึ้นในหลอดเลือด การวิจัยทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนประโยชน์ด้านหัวใจที่น่าทึ่งของบีทรูทเป็นอย่างมาก การศึกษาหนึ่งในปี 2018 ที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ การแพทย์พบว่าการดื่มน้ำบีทรูทเพียงแค่หนึ่ง ถ้วยสามารถเพิ่มระดับไนตริกออกไซด์ได้ถึง 21%ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นการเพิ่มขึ้นของการไหลเวียนนี้ สามารถส่งผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของหัวใจ โดยการลดภาระงานของหัวใจนอกจากนี้การศึกษาผลกระทบต่อความดันโลหิตในปี 2015 พบว่าการดื่มน้ำบีทรูท 8 ออนซ์ทุกวัน ช่วยลดความดันโลหิตซิสโตลิกลง 8 มิลลิเมตร Hg ซึ่งเป็นการลดลงที่สำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ในปี 2017 การศึกษาพบว่าบีทรูทไม่เพียงแต่ช่วยลดความแข็งตัวของหลอดเลือดแต่ยังช่วยเพิ่มการส่งออกซิเจนไปยังหัวใจได้ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งยิ่งยืนยันถึงบทบาทของบีทรูทในฐานะอาหารที่จำเป็นต่อการดูแลรักษาสุขภาพหัวใจ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากบีทรูทควรพิจารณานำบีทรูทเข้ามาในมื้ออาหารของคุณในรูปแบบต่างๆ เช่น การดื่มน้ำบีทรูทสด การย่างหรือการนึ่งบีทรูทแล้วนำไปใส่ในสลัดหรือผสมในสมูทตี้เพื่อเพิ่มสารอาหารและความสดชื่นบีทรูทไม่เพียงแต่ให้รสชาติหวานอร่อยในการรับประทานแต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและการทำงานของหัวใจอย่างยอดเยี่ยมจึงเป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย แม้ว่าผลิตภัณฑ์บางชนิดจะให้ประโยชน์ด้านสุขภาพหัวใจที่ยอดเยี่ยมแต่ก็สำคัญ ที่จะต้องตระหนักว่าบางคนอาจต้องบริโภคด้วยความระมัดระวังเนื่องจากอาจมีปฏิสัมพันธ์กับยาหรือสภาพสุขภาพที่มีอยู่ กระเทียมมีชื่อเสียงในเรื่องคุณสมบัติในการทำให้เลือดบางลง และลดคอเลสเตอรอล ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพหัวใจอย่างไรก็ตามผู้ที่ใช้ยาลดการแข็งตัวของเลือดเช่นวอร์ฟาริน หรือผู้ที่มีแนวโน้มเป็นกรดไหลย้อนควรระมัดระวังกระเทียมสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกโดยเฉพาะในผู้ที่กำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดและยังอาจทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารหากคุณอยู่ในกลุ่มนี้ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเพิ่มการบริโภคกระเทียม วอลนัทอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อหัวใจแต่ผู้ที่แพ้ถั่วต้นควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอย่างเด็ดขาด การแพ้ถั่ววอลนัทสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงและมีอาการบวมหายใจลำบากและเกิดภาวะช็อกได้สำหรับผู้ที่แพ้ถั่วสามารถเลือกใช้เมล็ดแฟลกเมล็ดเจียหรือเมล็ดกัญชาเป็นทางเลือกที่ให้ประโยชน์คล้ายๆกันโดยไม่เสี่ยงต่อปฏิกิริยาภูมิแพ้ น้ำทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและให้ประโยชน์ในการปกป้องหัวใจหลายประการ แต่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับยาลดคอเลสเตอรอลและยาลดความดันโลหิตได้งานวิจัยบางชิ้นระบุว่าน้ำทับทิมอาจเพิ่มประสิทธิภาพของยาดังกล่าวได้ซึ่งอาจทำให้ความดันโลหิตต่ำเกินไปหรือเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อหากคุณกำลังใช้ยาลดคอเลสเตอรอลหรือยาลดความดันโลหิตควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะดื่มน้ำทับทิมในปริมาณมาก อะโวคาโดเยี่ยมสำหรับสุขภาพหัวใจ เนื่องจากมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และโพแทสเซียมแต่ผู้ที่มีโรคไตควรระมัดระวังเนื่องจากโพแทสเซียมในปริมาณมากอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่องการรับประทานอะโวคาโดมากเกินไปอาจทำให้ระดับโพแทสเซียมสูงเกินไปซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไตควรคำนึงถึงการบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ สุดท้ายนี้บีทรูทเป็นอาหารที่ดีในการเสริมสุขภาพหัวใจแต่สำหรับผู้ที่รับประทานยาลดความดันโลหิตอยู่แล้วบีทรูทอาจทำให้ความดันโลหิตลดลงมากขึ้นจนเกิดอาการเวียนหัวหรือเป็นลมได้ผู้ที่มีแนวโน้มเป็นโรคความดันโลหิตต่ำควรระมัดระวังในการบริโภคบีทรูทและปรึกษาแพทย์ หากมีอาการข้างเคียงใด ฮ่าฮ่า เช่นเคยการปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงอาหารของคุณอย่างมาก เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะหากคุณมีปัญหาสุขภาพหรือใช้ยาบางชนิด เมื่อเรามาถึงบทสรุปของการพูดคุยในวันนี้เกี่ยวกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ เราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์เกี่ยวกับประโยชน์อันทรงพลังของวัตถุดิบต่างๆ เช่น กระเทียมวอลนัททับทิมอะโวคาโดและบีทรูท จากการลดคอเลสเตอรอล ไปจนถึงการกระตุ้นการไหลเวียน และลดความดันโลหิตอาหารเหล่านี้ มีศักยภาพในการทำให้สุขภาพหัวใจของคุณดีขึ้นจริงๆ แต่ดังที่เราได้ชี้แจงไปแล้วก็สำคัญที่จะต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่ต้องบริโภคด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะหากคุณกำลังใช้ยาใดๆ หรือมีสภาพสุขภาพเฉพาะ แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการชมวิดีโอนี้ เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณ กรุณาแชร์ความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ข้างล่างเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ และวิธีที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณความคิดเห็นของคุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำเลือกอาหารที่ดีต่อหัวใจเช่นกัน หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดคอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราสำหรับเนื้อหาที่มีประโยชน์มากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอถัดไป